ชวนทุกท่านนะฮะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันมาหน่อยเพราะว่าจนถึงวันนี้แล้วครับเที่ยง7นาทีเนี่ยยังไม่รู้เลยนะฮะตกลงลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่1อีกใบหนึ่งเนี่ยเงินจะแบ่งกันอย่างไรคร่าวๆในเบื้องต้นคือผู้กองเข้มเนี่ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1แต่หวยเนี่ยมี2ใบปรากฏ1ในใบนั้นเนี่ยอยู่ที่ยายแหล่ ไอ้ใบที่อยู่ที่ยายแหล่นี่แหละที่ตกลงกันไม่ได้คุณผู้ชมครับเริ่มต้นที่ผู้กองเข้มก่อนร้อยตำรวจเอกธิติพัฒน์อายุ65ปีเป็นตำรวจตชด.เกษียณราชการ ผู้กองเข้มไปซื้อลอตเตอรี่นี่ฮะงวด17มกราคม9ใบ มันมีอยู่2ใบก็คือเลข807779ที่ถูกรางวัลที่1แต่ตอนแรกเนี่ยยังไม่รู้นะฮะว่าไอ้807779เนี่ยถูกรางวัลหรือเปล่าก่อนที่เขาจะประกาศรางวัลเนี่ยผู้กองเข้มไปกินลาบที่ร้านยายแหล่แล้วก็ไปติดค่าลาบยายแหล่ไว้ด้วยการแบ่งลอตเตอรี่ให้ยายแหล่อายุ68ปีซึ่งสนิทสนมกันมีการจีบเจิบจีบอะไรกันนะฮะก็แบ่งไว้ให้1ใบฝั่งของผู้กองเนี่ยบอกว่าใบเนี้ยฝากไว้ก่อนนะใช้คำว่าฝาก ถ้าถูกรางวัลเดี๋ยวมาแบ่งกันคนละครึ่งอันนี้ฝ่ายผู้กองเข้มว่าแบบนี้ปรากฏ หวยใบเนี้ยมันถูกรางวัลที่1จริงคุณผู้ชมครับผู้กองเนี่ยมีอยู่อีก1ใบใช่ไหมเอาไปเลย6ล้านประเด็นมันอยู่ที่ไอ้ใบที่อยู่ที่ยายแหล่เนี่ย6ล้านเนี่ยจะอย่างไร ผู้กองก็เลยไปทวงถามจากยายแหล่นี่คือยายแหล่นะฮะบอกอ้าวที่คุยกันไว้เนี่ยยายแหล่ต้องให้ผมครึ่งหนึ่งคือ3ล้านไม่ใช่หรอตอนแรกยายแหล่บอกว่าเอาอย่างนี้ได้ไหม3ล้านเดี๋ยวให้แต่ขอล้านหนึ่งไปทำกฐินแล้วเดี๋ยวฉันจะให้ผู้กองใน2ล้านผู้กองโอเคฮะ2ล้านก็2ล้าน มีให้ผู้ใหญ่บ้านลูกหลานของยายแหล่เนี่ยมารับทราบมีการร่างหนังสือประนีประนอมเซ็นชื่อกันเดี๋ยววันที่20มกราคมยายแหล่จะเอา2ล้านมาให้ผู้กองเข้มแต่เรื่องเนี่ยมันเป็นประเด็นตรงที่นี่ฮะ20มกราคมยายแหล่หายตัวไปผู้กองก็อ้าวยายแหล่ทำไมทำแบบนี้ล่ะก็เลยไปนี่ฮะไปแจ้งความกล่าวหายายแหล่ว่ายักยอกทรัพย์ครับ
ผมว่าบ่ต้องซื้อดอกบ่ต้องซื้อแต่เอาฝากไว้ใบหนึ่งนี่เด้อข่อยฉีกให้เจ้าใบหนึ่งถือมาแล้วแบ่งกันคนละครึ่งเจ้าบ่ต้องซื้อข่อยดอกข่อยฝากไว้เจ้าเด้อผมก็ต้องอาศัยอำนาจของทางกฎหมายบารมีของทางศาลยุติธรรมครับท่านครับก็ว่ากันไปตามหลักของกฎหมายถ้าคุณแลว่ามีหลักฐานว่าผมไปจ่ายค่าลาบคุณก็เอาหลักฐานมาว่ากัน
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ยายแหล่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อ17มกราคมนะฮะหลังจากรู้ว่าตัวเองเนี่ยถูกรางวัลที่1โอ้ขอบคุณผู้กองเข้มนะที่มอบโชคใหญ่ให้จะได้ใช้ไปจนตายแล้วนักข่าวที่เป็นแอดมินเพจเขายังถามแซวๆอยู่เลยว่ายายคบกับผู้กองเข้มนานหรือยังยายแหล่ยิ้มบอกคบกันเดือนกว่าๆ
ไปเดียวนี่
คิดอยากขอบคุณแกไหม
รู้สึกดีใจอยู่อยากขอบคุณอยู่ดีใจมากๆแต่เป็นบุญเป็นกุศลได้กินได้ใส่ถ้าตายพูดแล้วบัดนี้นะ
คบกันมานานหรือยังครับ
โอ้ยมากินก้อยกินลาบนี่แหละประมาณ เดือนหนึ่งเดือนกว่านี่แหละ
คือทั้งคู่เนี่ยต่างคนต่างเป็นไม้นะฮะผู้กองก็ขยันมากินลาบเหลือเกินร้านยายแหล่เนี่ยนะเอาแต่มันอีลุงตุงนางตรงที่ว่าตอนนี้ทั้งสองคนพูดไม่ตรงกันผู้กองก็บอกว่าฉันไปฝากไว้ถ้าถูกแบ่งกันคนละครึ่งยายแหล่บอกไม่ได้ฝากเพื่อนยายแหล่ก็บอกไม่ได้ฝากผู้กองให้ ตกลงให้หรือฝากตรงนี้แหละฮะที่เป็นประเด็นแล้วยายแหล่เนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าโอ้พอถูกหวยใช่ไหมได้6 ล้านหนีไปอิตาลีแล้วทำเอาหลายคนงงเลยอะไรนะทำวีซ่าทันเหรออิตาลีตกลงไม่ใช่อิตาลีนะฮะลี้ ตอนนี้คนรู้ศัพท์นี้แล้วลี้คือไปซ่อนตัวอยู่กับลูกสาวที่จังหวัดสระแก้วส่วนผู้กองเข้มไปไหนไป LA ฮะไปร้อยเอ็ดต่างคนต่างแยกย้ายตอนนี้แต่เรื่องคดีมันยังไม่จบนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยผู้กองเข้มออกมาโพสต์คลิปอีกครั้งหนึ่งบอกว่ายายแลเอาเงิน2 ล้านมาเคลียร์กันแล้วเดี๋ยวจะถอนแจ้งความให้มาคุยกันดีๆเพราะยังไงพี่เข้ม ก็คงรักคุณแหล่เหมือนเดิมเอาลองฟังหน่อยฮะ
แล้วบอกให้ยายแหล่สบายใจที่ว่าคนที่ไปขู่อะไรของคุณเนี่ยมันไม่มีหรอกแล้วไม่ต้องให้คนโทรมาไม่ต้องให้อื่นโทรมามาคุยกับพี่เข้มโดยตรงว่าพี่เข้มจะรับอยู่ที่2 ล้านแล้วก็จบเลยเอาพี่เข้มบอกเขาหน่อยเขาจะได้สบายใจ
ครับถ้าคุณแหล่พร้อม ไม่ใช่กับผม2 ล้านเดี๋ยวผมถอนแจ้งความให้ครับแล้วก็จบครับ แต่รักแหล่เหมือนเดิมนะครับ
ยังรักแหล่เหมือนเดิมนะครับ แต่เริ่มจะไม่รักแล้วนะถ้าไม่คืน2 ล้านเนี่ยผมว่านะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะครับว่าหวยเนี่ย ใครจะต้องได้ไปนะ6 ล้านจะต้องแบ่งกันอย่างไรเราไปถามอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมครับอัยการอาวุโสสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับอาจารย์ปรเมศวร์ให้ความเห็นว่าถ้าดูจากข่าวเนี่ยผู้กองเข้มตั้งใจจะสานสัมพันธ์กับยายแหล่คือจีบกันก็เลยให้ลอตเตอรี่ไปตีความได้ว่าเป็นการให้โดยเสน่หาเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร ลอตเตอรี่ใบนั้นเป็นของยายแหล่ 100% อันนี้ในมุมของอาจารย์ปรเมศ ขณะที่อาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยครับกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็บอกว่าแม้ว่าผู้กองเข้มเนี่ยจะเขียนหลังสลากชื่อเข้มไว้หมดเลย9ใบรวมถึงใบที่อยู่ที่ยายแหล่ด้วยมีชื่อเข้ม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 เนี่ยแต่ประเด็นคือมันไม่ได้ยืนยันการเป็นเจ้าของเพราะตามกฎหมายจะนับว่าเป็นผู้ครอบครองเท่านั้นพอมีคนนำมาขึ้นเงินรางวัลทางสำนักงานสลากต้องจ่ายเงินรางวัลให้กับคนที่มาขึ้นเงินนะครับ เอาความคืบหน้าทางคดีครับพนักงานสอบสวนสภ.ธาตุพนมได้ออกหมายเรียกครั้งแรก กับยายแหล่แล้วนะครับให้มาให้การเพิ่มเติมภายใน15วันส่วนพยานเรียกมาสอบหมดแล้วเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อภายในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะฮะว่า เงิน 6 ล้านที่ยายแหล่เนี่ยเอามาขึ้นเงินไปแล้วด้วยเนี่ยนะฮะตกลงจะเป็นของใครตอนนี้ในโซเชียลเสียงแตกนะครับบางคนก็บอกว่าเอายายแหล่คุณไปสัญญาไว้แล้วไม่ใช่หรอคุณก็ต้องแบ่งให้ผู้กองครึ่งหนึ่งตามสัญญาสิบางคนบอกเอ๊ะผู้กองจะมาหน้าเงินหรือเปล่าคุณให้เขาไปแล้วคุณจะมาเอาคืนได้อย่างไรเมื่อมันถูกรางวัลตอนนี้โซเชียลเสียงแตกมากๆคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาหน่อยในเรื่องใหญ่รายสัปดาห์นะครับคุณผู้ชมครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าววันนิวส์เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ